ตำแหน่งอาชีพเป็นถึงผู้จัดการนิติคอนโดมิเนียมดูน่าเชื่อถือแต่ว่าหื่นกามทำทีมายืมสายชาร์จนักศึกษาสาวลูกครึ่งแล้วก็อาศัยจังหวะนั้นผลักประตูเข้าไปในห้องไปดูนาทีที่แฟนหนุ่มเขาบุกมาช่วยค่ะ
ทำไมกูถึงให้มันมาอยู่นี่มึงรู้ไหมแล้วมันเจอแบบนี้มึงเข้าใจไหม
เอางี้ พี่เอางี้เอางี้พี่
มึงไม่มีความปลอดภัยเลยมึงไม่ใช่ลูกผู้ชาย
ผมรู้พี่เอางี้พี่ใจเย็น
มึงไม่ใช่
พี่ใจเย็นนะผม
มึงคิดได้แค่นี้เหรอ มึงมาแก้ผ้าอยู่ในห้องขอค่าอาบน้ำ
ไม่ใช่เลยไม่ใช่ไม่ใช่เลยพี่ไม่ใช่เลยพี่ไม่ใช่เลยผมพูดตรง
ฮะ มึงกำลังแก้ตัว
เอางี้พี่ผมผิด ที่เข้ามาชาร์จแบตผมขอโทษ
ยังไงนะเข้ามาชาร์จแบตถูกจับได้จะๆนายตั้มนามสมมุติเป็นผู้จัดการนิติคอนโดยังบอกว่าก็แค่เข้าห้องน้องเอนามสมมุติมาชาร์จแบตก็สนิทกันเพราะแม่น้องเนี่ยเป็นคนชัยภูมิคนบ้านเดียวกันไม่ได้คิดอะไรเกินเลยนางสาวเอพ่อเป็นชาวอังกฤษเรียนอินเตอร์ที่มหาวิทยาลัยชื่อดังย่านรังสิตพักอยู่อาศัยที่คอนโดมิเนียมตรงนี้จู่ๆตีหนึ่งคุณผู้ชมนายตั้มมาขอยืมสายชาร์จโทรศัพท์มาถึงหน้าห้องแล้วก็ผลักประตูเข้าไปถอดนาฬิกาสร้อยคอวางไว้ในห้องทำทีขอเข้าไปล้างหน้าออกมาอีกรอบบอกว่าขออาบน้ำ นางสาวเอเขาก็ตั้งสติแล้วก็ปฏิเสธนายตั้มไม่ฟังทีนี้พอออกจากห้องน้ำรอบที่สองเธอแทบช็อกภาพตรงหน้าคือนายตั้มแก้ผ้ายืนโชว์ค่ะ
เขาเข้าไปอาบน้ำต่อ แล้วออกมาใหม่ โดยที่ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าอะไรเลย ยืนตรงกลางห้องหนู แล้วบอกว่า ขอผ้าเช็ดตัวหนูหน่อย ขอผ้าเช็ดตัวหนูหน่อยเนี่ยหนูปฏิเสธไปแล้วรอบนึงว่า ไม่เอาไม่ให้แต่เขาทำตัวเหมือนโวยวายทำ เหมือนหนูกลัวก็เลยยื่นให้เขาไปเขายื่นให้เขาไปเขามีการจับทั้งแขน แล้วก็ดึงผ้าเช็ดตัวไปเข้าห้องน้ำ
อ้าวสติมาปัญญาเกิดถามว่านางสาวเอแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ายังไงเธอหนีไปที่ระเบียงแล้วล็อกจากข้างนอกแล้วก็โทรตามให้แฟนมาช่วย
ทำไมมันถึงอยู่นี่มึงรู้ป่ะ ทำไมกูถึงให้มันมาอยู่นี่มึงรู้ไหม แล้วมันเจอแบบนี้มึงเข้าใจป่ะ
นายณัฐกิจแฟนหนุ่มบอกว่าคืนนั้นในห้องน้ำเนี่ยคุณผู้ชมมีแต่กลิ่นบุหรี่เศษกระดาษกลิ่นแปลกๆเหมือนยาเสพติด
ของส่วนตัวของเขาหมายถึงสร้อยพระ
ตั้งคำถามว่าถ้าแฟนสาวไม่มีไหวพริบถ้าเขามาช่วยไม่ทันมันจะเกิดอะไรขึ้นหลังเกิดเหตุมีการปล่อยข่าวกับคนที่คอนโดบอกว่าก็ผู้หญิงให้ท่าก่อนแถมผู้ก่อเหตุยังคุยโวบอกว่าแบ็คดีรู้จักนักการเมืองใหญ่เตรียมหาทนายฟ้องกลับโดยเฉพาะใครที่มากล่าวหาซึ่งล่าสุดเลขาสภาเทศบาลนครรังสิตยื่นมือเข้ามาช่วยพานางสาวเอเข้าแจ้งความกับตำรวจสภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ตำรวจเตรียมเรียกตัวผู้จัดการนิติคอนโดมาสอบปากคำเตรียมแจ้งข้อหาดำเนินคดีค่ะ
นาฬิกาทองที่เขาใส่
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ